เปิดเรตติ้งจนกว่าจะได้รักกัน สงครามสมรสมีตกใจ แอฟมาแรงมากค่ะ วิพากษ์วิจารณ์กันน่าดู เปิดเรตติ้งจนกว่าจะได้รักกัน vs สงครามสมรสมีตกใจ แอฟมาแรงมาก ญาญ่าจะทวงคืนไหวไหม แอฟมาแรงแบบติดลมบนค่ะ หลังจากละครสงครามสมรสได้ชื่อว่าเป็นละครตัวเต็งของทางช่องวัน 31 ออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.เปิดตัวไปก่อน 1 สัปดาห์ เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 18 มีนาคมค่ะ สงครามสมรสเรื่องราวการต่อสู้ทางกฎหมาย คู่สมรสและปัญหารักสามเศร้า ที่มีทั้งแอฟทักษอรรับบทเป็นบัวบงกช มีเป้ยปานวาดและแอนชลิสา ขยี้ความเข้มข้นกับชาคริตแย้มนาม และมือที่ 3 อย่างไมค์และพัสรันทำเรตติ้งสงครามสมรส EP 1 ไปได้ถึง 2.4 EP 2 2.3 EP 3 2.7 โดยจากข้อมูลเพจเควียงรีโมทเผยสงครามสมรสเปิดเรตติ้งปิดท้ายปลายเดือนมีนาในวันที่ 26 มีนาคมผ่านมาแล้ว เรตติ้ง new high ไปได้ถึง 2.946 ส่วนละคร 2 เรื่องใหม่ของทางช่อง 3 HD และช่อง 7 HD ต่างจับมือกันเรตติ้งต่ำทั้งสอง จนกว่าจะได้รักกันใน EP 2 ไปได้ 1.9 และวางแผน แผนลวงบ่วงมายาในตอนแรกได้ 1.997 ขณะที่ข้อมูลจากพันทิปเผยเรตติ้งวันที่ 1 เมษายนเรตติ้ง 15 บวก สงครามสมรส 3.2 แผนลวง 2.7 จนกว่าจะได้รักกัน 2.3 ทำเอาแฟนๆ แห่เป็นห่วงละคร จนกว่าจะได้รักกัน เรตติ้งจะกระเตื้องขึ้นหรือไม่ ญาญ่านางเอกซุปตาช่องจะทวงคืนเรตติ้งได้หรือไม่ก็ต้องรอดูกันต่อไปค่ะ เรตติ้งก็ยังเฉือนกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวค่ะ